และด้านหลังภายในงานนี้นะคะก็คือบรรยากาศภายในงานของ 5 รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติด และในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญของชาตินั่นก็คือวันต่อต้านยาเสพติดนะคะขอเถอะค่ะขออีกสักวันหนึ่งเพื่อคนที่คุณรักและก็ทุกคนบนโลกของเราจะได้ห่างไกลและปลอดภัยจากยาเสพติดค่ะ สำหรับยุ้ยแล้วนะคะเอาเป็นว่าไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้ายาเสพติดตัวอันตรายนี้ดีกว่าและในวันนี้นะคะเป็นฤกษ์ดีมีชัย ครั้งที่ 2 แล้วกับการมาร่วมงานกับ swctv ของการเป็นพิธีกรครั้งนี้เอ้าลืมเลยพูดกันไปซะนาน เอาเป็นว่าลืมสวัสดีคุณผู้ชมไปได้ซะงั้นเอาเป็นว่าตอนนี้สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการเลยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ที่นี่เลยกับ Super Yui Ontour และในวันนี้ยุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสิ่งดีๆสิ่งที่น่าสนใจพาคุณผู้ชมมาพบกับสาระดีๆกันอย่างแน่นอนแต่ภายในงานนั้นจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากิจกรรมดีๆรอกันอยู่ข้างในไปชมกันเลยค่ะ ใครเจอเจ้ายาเสพติดนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมว่าห่างไกลไปเลยเพราะว่าถือได้ว่าเป็นเจ้าตัวร้ายเลยก็ว่าได้ฟันตะไคร้ร้ายอย่าไปใกล้ค่ะไม่ดี
35 บาท วันนี้ป้าโลตัสขาย70 กว่าบาท อันนี้ก็มี
นี่ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะคะสำหรับการสมัครใจอยากหายบำบัดได้ใครที่มีคิดว่าตัวเองติดยาเสพติดหรือเข้าข่ายนี้ไม่ต้องกลัวค่ะทุกอย่างสามารถแก้ไขได้เสมอ มีสถานที่สำหรับบำบัดค่ะนั่นก็คือสถาบันธัญญารักษ์อยู่ปทุมธานีนี่เองยังไงก็ไปกันได้ค่ะอย่ากลัวค่ะทุกอย่างมีทางออก นี่ก็จะเป็นกระบวนการต่างๆนะคะเกี่ยวกับการรักษาขั้นเบื้องต้นก็อาจจะคุยกับพบแพทย์ก่อนว่าอยู่ในระดับขั้นไหนและจะมีกระบวนการต่างๆมากมายค่ะสามารถไปได้ค่ะที่ปทุมธานีนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองหรือว่าจะสามารถโทรไปได้นะคะถ้าเผื่อใครมีปัญหายังไม่กล้าเข้าไปก็โทรไปได้ที่1165ค่ะ แต่ทางที่ดีนะคุณผู้ชมไม่ควรเข้าใกล้มันเลยดีกว่า เขาก็บอกนะคะว่าคุณผู้ชมบอกว่าสิ่งที่ทำให้จุดเล็กๆนั่นก็คือที่ทำให้เราห่างไกลจากยาเสพติดได้จุดเล็กๆที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือครอบครัวค่ะ
นะฮะเรียกว่า
เห็นไหมคุณผู้ชมขนาดติดยาเสพติดแล้วยังมีโทษด้วยไม่ดีขนาดไหน
แล้วก็ต่อต้าน
มีโทษถึงจำคุกติดคุกโอ้โห
ต้องหลากหลายก็ต้องมีอะไรแปลกใหม่ อาจจะเดาไม่ออกก็ได้
นี่ก็คือบูธของกรมพินิจนะคะและคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ ทุกๆฝ่ายถือได้ว่าทุกๆฝ่ายนี้ก็ได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนไทยของเราเป็นอย่างมากนะคะมีถึงกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน โอ้โห ถือได้ว่ารัฐบาลไทยของเรา ผู้ปกครองหรือว่าคนใหญ่คนโตเขาไม่ได้นิ่งดูดายเขายังสนใจเยาวชนไทยของเราอยู่เลยทีเดียวค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องเอนะคะเราอยากมาถามความรู้สึกของน้องเอว่าในการจัดงาน5รั้วล้อมไทยครั้งนี้ได้ช่วยอะไรให้กับสังคมบ้าง
ค่ะก็การ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะช่วยสังคมได้เยอะเลยค่ะเพราะว่า สังคมจะได้รู้ว่าโทษของยาเสพติดนะคะว่ามีเพศมีพิษมีภัยยังไงบ้างไม่ทำให้คนสังคมข้างนอก หันมาพึ่งยาเสพติดกันนะคะเพราะว่าเห็นตระหนักถึงโทษแล้วค่ะว่าก็ต้องตระหนักใจ กลัวเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดไม่หันไปพึ่งแล้วก็มองในมุมกลับว่าครอบครัวเราอ่ะจะส่งผลกับครอบครัวเรายังไงถ้าเกิดเราเลือกได้เราก็คงจะแบบไม่หันไปพึ่งยาเสพติดค่ะ
ก็อย่างว่าละค่ะสรุปแล้วก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะขอให้คิดถึงครอบครัวไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะครอบครัวสำคัญที่สุดแล้วค่ะถ้าเกิดเลือกได้ก็ ไม่ทำผิดอีกอะค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณน้องเอมากค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้ปกครองอีกหนึ่งท่านนะคะเราอยากจะถามว่าอยากจะทราบว่างานนี้พี่ทราบงานจากที่ไหนคะ
จากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากเพื่อนนะคะเพื่อนครูด้วยกันแล้วก็เปิดจากเน็ตดูด้วยนะคะ
อ๋อนั่นคือจากอินเทอร์เน็ตแล้วคุณพี่คิดว่างานนี้5รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติดจะช่วยอะไรกับสังคมบ้างคะ
พี่อยู่ในส่วนของเป็นครูของโรงเรียนนะคะสอนเด็กหูหนวกคือโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ก็คิดว่าที่มาอย่างเงี้ยกับเพื่อนคืออาจารย์มัทนีเนี่ยก็คืออยู่ในส่วนงานของงานอนามัยก็จะนำกลับไป จัดนิทรรศการหรือไปเผยแพร่จัดกิจกรรมรณรงค์แล้วก็ชี้ให้เด็กรู้ว่ายาเสพติดเนี่ยมีโทษ ไม่ดีอย่างไรนะคะจะได้เด็กเนี่ยได้อยู่ห่างไกลจากยาเสพติดเพราะเราก็ถือว่าโรงเรียนเป็นรั้วหนึ่งใน5รั้ว ค่ะ
แล้วพี่อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้คะ
คิดว่าครอบครัวมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็รั้วทุกรั้วก็มีส่วนสำคัญควรร่วมด้วยช่วยกัน ให้ความรู้กับเยาวชนนะคะ เพื่อประเทศชาติเราจะได้ห่างพ้นไกลจากยาเสพติดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือว่า อีกหนึ่งความคิดเห็นนั่นก็คือว่ายาเสพติดไม่ดีจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ขอให้คุณห่างไกลจากยาเสพติดเป็นดีที่สุดค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องเยาวชนอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือน้องแฟรงค์น้องแฟรงค์เรียนที่ไหนคะ
สวนกุหลาบครับ
สวนกุหลาบ และเราก็อยากจะถามน้องแฟรงค์นะคะว่าน้องแฟรงค์ทราบข่าวงานนี้จากที่ไหนคะ
จากโรงเรียนครับ อาจารย์เป็นคนบอกครับ
อ๋อทราบข่าวจากอาจารย์ แล้วน้องแฟรงค์คิดว่างานการจัดงาน5รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติดครั้งนี้จะช่วยอะไรกับสังคมบ้าง
ก็ช่วยหลายอย่างครับ ช่วยให้เยาวชนไม่ไปติดยาเสพติดอะครับ ช่วยให้ห่างไกล แล้วก็รู้ว่ายาเสพติดมันไม่ดียังไง
อ๋อแล้วน้องแฟรงค์อยากจะฝากอะไรคะเกี่ยวกับเยาวชนหรือว่าคุณผู้ชมกำลังฟังอยู่ตอนนี้
ก็อยากให้หันมาเล่นกีฬาดีกว่าครับ ดีกว่าไปติดยาเสพติด ครับขอบคุณมาก
นั่นแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของเยาวชนที่บอกว่าเล่นกีฬาดีกว่าห่างไกลยาเสพติดเป็นดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะสวีดัตสวัสดีทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ภาพอยู่
โอ้โหดูภาพจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
สตรีศรีสุริโยไทยค่ะ
สตรีศรีสุริโยไทยได้ข่าวว่าผลงานนี้เป็นผลงานของเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วย
ใช่แล้วค่ะ
น้องมาร่วมงานที่นี่ทราบข่าวได้ยังไงว่างานนี้จัดงานทราบข่าวจากที่ไหนอะ
จากโรงเรียนค่ะ
จากโรงเรียนประชาสัมพันธ์ก็เลยมา
ค่ะ
แล้วน้องคิดยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้ที่จะมีผลอะไรกับสังคมบ้างไหมการจัดงานนี้จะมีผลที่ดีกับสังคมไหม
ก็มีค่ะมันช่วยกระตุ้นให้รู้จักแบบว่าหลีกเลี่ยงไม่ยุ่งไปกับยาเสพติดอะค่ะ
หนูก็ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆเยาวชนที่กำลังฟังอยู่ว่าอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดหรือว่าข้อเสียยาเสพติดยังไงบ้าง
ก็ยาเสพติดนะคะยิ่งเสพก็ยิ่งแย่แล้วเราจะไปเสพทำไมเราควรจะเลือกวิธีที่ดีแบบว่าไปทำอย่างอื่นที่กิจกรรมสร้างสรรค์ดีกว่าค่ะไปเล่นกีฬาหรือไปทำกิจกรรมอะไรที่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็สังคมและครอบครัวดีกว่าค่ะ
แล้วน้องคนนี้ชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
แพทค่ะ
แล้วเวลาว่างไปทำอะไรเนี่ย
ก็ฟังเพลงวาดรูปแล้วแต่
โอ้ยดีมากแล้วน้องเนี่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
นัทเวลาว่างไปทำอะไรเนี่ย
ก็ดูหนังฟังเพลง
อ๋อเล่นยาเสพติดหรือเปล่า
ไม่อะค่ะ
อ๋อไม่โอเคอยากจะบอกเพื่อนๆเยาวชนอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ส่งผลร้ายให้ไม่มีผลดีเลย
อ๋อโอเคยังไงก็ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียน
สตรีศรีสุริโยไทย
โรงเรียน
สตรีศรีสุริโยไทย
โรงเรียน
สตรีศรีสุริโยไทยค่ะ
แล้วผลงานจากโรงเรียนอะไรเนี่ย
สตรีศรีสุริโยไทยค่ะ
โอเคได้ขอบคุณน้องๆมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักถีบจักรยานนะคะพี่ชื่อพี่อะไรคะ
เก็บแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับวาสุวัฒน์ท่อแก้วนะครับจากสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะพี่คิดว่าโครงการนี้5รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติดนี้มีประโยชน์กับเยาวชนยังไงบ้างคะ
อย่างน้อยในส่วนของ5รั้วล้อมไทยนะครับก็ได้มีกิจกรรมหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสันทนาการดนตรีหรือว่ากีฬานะฮะหรือว่าเกมต่างๆเนี่ย เด็กนักศึกษาหรือว่าเยาวชนต่างๆเนี่ยก็จะได้มาลองกิจกรรมต่างๆที่
นะสำหรับใครตอนนี้ค่ะที่สนใจนะในส่วนของการ
ตัวเองสนใจหรือว่าไม่เคยมีโอกาสได้ลอง อย่างวันนี้ของสมาคมก็เอา
ออกแบบตุ๊กตาหรือว่า
จักรยานมาโชว์แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้น้องเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นกันยังไง basic เป็นยังไง
สีปูนปลาสเตอร์ค่ะนะคะเชิญได้เลยนะคะด้านหลังตรงนี้
แล้วพี่คิดว่าพี่อยากจะบอกอะไร
มีการ paint สีด้วยนะคะสำหรับปูนปลาสเตอร์
ได้ พี่ อยากจะบอกอะไรกับเยาวชนคะที่กำลังชมอยู่หรือว่ากำลังหลงผิดที่จะไปติดยาเสพติดอยู่ตอนนี้
ตั้งใจทำอยู่สู้ๆนะ
ในส่วนของน้องๆที่หลงผิดไปแล้วนะฮะก็ยังมีโอกาสนะสังคมผมมองว่าสังคมไทยเป็นสังคมสำหรับการให้โอกาสนะฮะกลับตัวกลับใจมาลองดูว่าเล่นกีฬาแล้วเป็นยังไงแล้วแบบ
ตอนนี้ใครที่สนใจก็แวะเวียน ตุ๊กตาดีไซน์และ
ต่างกันยังไงอย่างน้อยก็ได้สุขภาพดี
ระบายสีปูนปลาสเตอร์ค่ะ
ครอบครัวมีความสุขอย่างเงี้ยครับ
อ๋อออกกำลังกายดีกว่าไปพึ่งพายาเสพติด
สำหรับ รั้ว
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ห้ารั้วล้อม
ค่ะอยากจะสัมภาษณ์มิวนะคะว่าจากการจัดโครงการครั้งนี้5รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติดคิดว่า มีผลยังไงกับเยาวชนบ้าง
ก็ผมคิดว่า เหมือนกับว่าคือก็หาทางออกให้วัยรุ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายทีเอ้ยไม่ใช่หลายทีผมว่าวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยก็คือยังไม่รู้ว่าแบบว่าโทษมันขนาดไหนอะไรเงี้ยยังไม่รู้ความรุนแรงของมันอะไรเงี้ยก็เลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยคิดว่าเฮ้ยลองไปแล้วเดี๋ยวก็เลิกได้หรืออะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าการจัดงานแบบเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นการบอกวัยรุ่นทางอ้อมอีกทางหนึ่งว่าแบบเฮ้ย คือถ้าคุณเข้าไปก้าวขาเข้าไปในแบบว่าในวงโคจรนั้นแล้วเนี่ยการที่จะออกมาจากวงโคจรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรมากมากกว่าที่จะแบบว่าอุ๊ยเลิกตัวยาไม่ได้อะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วถ้าเผื่อเยาวชนกำลังดูอยู่เนี่ยอยากจะฝากแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับเยาวชนบ้าง
อยากจะบอกนะครับว่าคือ เราเกิดมาบนโลกมนุษย์เลย
<laughs> อุตส่าห์เกิดมาได้
เราอุตส่าห์เกิดมาเป็นบนโลกมนุษย์เนี่ยคือ ทุกคนนะมีความรักหมดเลยขนาดเรายังมีความรักเลยไม่ว่าจะกับใครนะครับกับแฟน
อือฮึ
กับสุนัขเงี้ย
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะบอกว่า เรามีความรักเนี่ย เราก็ได้รับความรักจากคนอื่นเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าเราก้าวพลาดไปในสิ่งที่แบบในสิ่งที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยจะมีคนที่แบบเขารักเราอีกเยอะที่ต้องเสียใจไม่ใช่ว่าแค่เราคนเดียว
นั่นก็คือ ครอบครัวกับพ่อแม่
ครอบครัวพ่อแม่นี่ประเด็นหลักเลยครับอยากให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวไว้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเลี้ยงเรามาเนี่ยโอ้โหกี่ปีอะไรเงี้ยต้องอุ้มท้องต้องอะไรมากี่ปีอะไรเงี้ยคือก็อยาก
บาก
เหมือนกับอยากจะบอกว่าคือถ้าเรารักครอบครัวหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยผมว่าเราไม่มีวันล่มจมอยู่แล้วเราต้องเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วและที่สำคัญก็ไม่อยากให้วัยรุ่นหันไปพึ่งพายาเสพติดเพราะว่ามันมีอะไรทำอีกต้องเยอะแยะอย่างเช่นเล่นกีฬาอย่างผมเนี่ยเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าว่างๆจัดเนี่ย มาเล่นดนตรีได้อะไรเงี้ยมาแบบว่าเฮ้ย เล่นกีตาร์ฝึกเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่แจ๋วอะยาเสพติดเยอะมากมาย
ค่ะอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณคุณมิวสิกมากนะคะที่มาให้ข้อคิดดีๆกับน้องๆเยาวชนยังไงก็อย่างที่บอกค่ะอย่างที่มิวบอกว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้คุณทุกคนก็สามารถทำกันได้ ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพัชชานะคะเอาเป็นว่ามาถามพัชชาเลยดีกว่าว่าสำหรับโครงการนี้5รั้วล้อมไทยพ้นภัยยาเสพติดนี้มีคิดว่ามีประโยชน์ยังไงกับน้องๆเยาวชนคะ
จริงๆแล้วก็คือ ทุกๆคนนะคะก็มีสิทธิ์ที่หลงผิดได้ทั้งนั้น นอกจากว่าจะ เป็นการรณรงค์ให้ว่าแบบให้ทำอย่างอื่นดีกว่าอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเลยหาเวลาว่างมาทำงานอดิเรกหรือว่าเล่นดนตรีหรืออะไรก็ได้ค่ะนอกจากป้องกันแล้วเพราะว่ามันก็ยังมีส่วนช่วยที่แบบบอกกับคนที่อาจจะเคยหลงผิดไปแล้วก็อยากจะ เลิกลดละเลิกอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะบอกเขาว่ายินดีต้อนรับอยากจะให้ทุกๆคนด้วยที่ยอมรับกับเขาที่เขาอุตส่าห์แบบ ใจแกร่งกลับมาเป็นคนดีได้
ขอบคุณมากค่ะ แล้วตอนนี้ยุ้ยคิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ คงจะเต็มอิ่มกันแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งสาระความรู้ความบันเทิงต่างๆ ที่เราได้มอบให้นะคะ และยุ้ยถือว่ากิจกรรมนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์กับเยาวชนไทยของเราจริงๆ สุดท้ายอยากจะฝากอีกครั้งนะคะว่าห่างไกลจากยาเสพติดได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประโยชน์กับตัวคุณมากเท่านั้น อย่าลืมนะคะว่าเรื่องง่าย ๆ ที่คุณก็สามารถทำกันได้ ยังไงไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณนึกถึงคนแรกเลยนั่นก็คือคุณพ่อคนที่สองนั่นก็คือคุณแม่จะทำอะไรคิดถึงสองท่านไว้ก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างสิ่งดีๆจะตามมาหาคุณ วันนี้โอ้โหดูเวลาก็หมดกันอีกแล้วล่ะค่ะ ยังไงสามารถติดชมรายการของเราได้ที่นี่เลยนะคะ และเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเราจะพาคุณไปทัวร์ที่ไหนต้องติดตามกันสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ